สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาผัดพริกผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนะคะนี่นะคะ ผักบุ้งนี้เลยค่ะ เพื่อเพื่อสุขภาพเรานะคะ เราจะใส่พริกนี้นะคะ ผักบุ้งนะคะ แล้วก็มาทำการเด็ดกันเลยนะคะ เด็ดเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าไม่เด็ดเราก็ใช้ใช้มีดก็ได้นะคะ เราไม่ต้องเอาใบเขาออกนะคะ เอาใบที่เหลืองๆนี่นะคะ ออกไปเลยจ้ะ ออกไปเลยนะคะที่เหลือนิดๆหน่อยๆเราก็ออกนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จเราก็ต้องมาทำการล้างนะคะ อันนี้ใบนะใบมีประโยชน์มากนะคะ เราตัดไอ้ตรงหัวนี้ทิ้งไปแล้วจ้ะ เราตัดตรงหัวทิ้งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาทำการผัดกันนะคะ อันนี้เราก็มาทำตรงนี้ก่อนนะคะ มาทำผักบุ้งก่อนนะคะ เราจะเราจะไม่เอา เยอะนะคะ นี่นะคะ เราจะใส่พริกนะคะ ใส่พริกนะคะ ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง จีนนะคะ เราจะเน้นใบนะคะ ใบนี่มีประโยชน์มากนะคะ ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ พอผัดแล้วมันก็จะเหลือจานนิดเดียวเองนะคะ เราจะไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรมากนะคะ เราจะไม่ใส่มากนะคะ เด็ดเอาออกก็ทิ้งไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการผัดนะคะ นี่ค่ะผัดไปเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาไปล้างก่อนนะ เราเตรียมเครื่องไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะบำรุงเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะ นี่ค่ะเราก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างทำการล้างเลยนะคะ แล้วก็มีพริก ทำกับล้างพริกเราใช้พริกพริกขี้หนูแดงนะคะตำ ตำนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเครื่องนะคะ เตรียมผักเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เอาผักนี้ไปล้างนะคะ เอาผักไปล้างให้เรียบร้อยนะ แล้วเราก็จะได้เอามาเอามาผัด เดี๋ยวเราจะเตรียมเตานะคะ เตาไว้ผัดแล้วเราก็ใช้พริกนี่นะคะ พริกพริกขี้หนูนี่นะคะ เป็นเม็ดขนาดนี้นะ เป็นเป็นเม็ดขนาดนี้เลยนะคะ ขนาดนี้นะคะ หลายๆเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถ้วยนะคะ ใส่พริก เราจะใส่เป็นกระบอกนี้ไปก่อนนะคะ เราเด็ดพริกนะ เราก็เด็ดใบออกนะคะ เปลือกมันนะคะ เอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราใช้ ใช้มีดซอยออกนะคะเราเตรียมเครื่องไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ลงกระทะก็ผัดเลยจ้ะ ผัดมันก็เหลือนิดเดียวเองนะคะ เราจะใช้ซอสนะคะ ซอสเห็ดหอมนะคะ นี่นะคะ ซอสเห็ดหอมนี่นะคะขวดนี้นะคะ กับซีอิ๊วขาว ค่ะเดี๋ยวเราเตรียมไป เราเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราหั่นเม็ดเม็ดนี้เสร็จเดี๋ยวเตรียมเอาไปเตรียมเตาไปเตรียมล้างผักบุ้งก่อนนะคะ ไปล้างผักบุ้งเสร็จแล้วเราก็จะได้เอามาใส่เครื่องให้พร้อมเลยนะคะเราไปเตรียมกันล้าง ล้างผักกันก่อนจ้า นี้เราก็ล้างผักบุ้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใส่พริกลงไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาโรยด้วย เดี๋ยวพริกนี้เราจะใส่ไปไปก่อนนะคะใส่น้ำมันเดือดนะคะเราจะมาใส่ซอสกับน้ำ ซีอิ๊วขาวนี่คือซอสนะคะหอยนางรมจ้าซอสหอยนางรมนะคะ เดี๋ยวเรามามาทำกันได้เลยนะคะ เราก็จะใส่ไปในนี้นะคะ เราดึงป้ายนี้ออกก่อนนะคะ อันนี้ ใส่ลงไปเยอะค่ะ เยอะๆเลยนะคะ ค่ะพอแล้วนะ ลงไปเลยจ้ะ แล้วเราก็ใส่น้ำ ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ พอเดี๋ยวจะเค็มนะคะเราไม่ใส่เยอะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะใส่แบบนี้เลยจ้ะ เราจะไม่มีหมูนะคะเพื่อสุขภาพนะคะ ค่ะมาเปิดแก๊สทำกันได้เลยจ้ามาผัดเลยค่ะ เปิดแก๊สผัดเลยนะคะ ค่ะใส่น้ำมันลงไปก่อนจ้า ใส่น้ำมันนะคะเดี๋ยว ใส่น้ำมันลงไป แค่นี้นะคะ เราก็เปิดแก๊ส เปิดแก๊สนะคะเดี๋ยวหั่น เอาโคกอันอยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ค่ะเราเปิดแก๊สเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ให้น้ำมันเดือดนะคะเราเอาพริกนี้ลงไป ใส่ลงไปค่ะ เปิดไฟอ่อนก่อนนะคะ แล้วก็เหยาะน้ำลงไปนะคะ เริ่มตามแล้ว ให้ไฟร้อนนะคะแล้วก็ผัดนะคะเดี๋ยวเอาเข้าขึ้นหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะจะ ได้กลิ่นพริกไม่ได้เลยค่ะ ใส่ผักลงไปจ้ะ ผัดให้เข้ากัน เปิดไฟแรงอีกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ผักผักสุกนะคะ เพื่อที่จะให้ผักสุกจ้ะ ให้ไฟร้อนๆนะ ไฟยังไม่ร้อนนะคะ แต่เราคนเขาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วันนี้ก็เป็นอาหารง่ายๆเพื่อสุขภาพเป็นผัก เป็นผักเลยจ้ะ เราก็เอาพริกนี้ใส่นะคะ โรยลงไปค่ะ เดี๋ยวจะเอาจานมาใส่ให้สุก ว่าเป็นรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะจะแซ่บเลยเปล่านะคะผัด ผัดผักบุ้งนะคะ ผัดพริกผักบุ้งซอสเห็ดหอมนะคะ อร่อยกำลังกินเลยค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะจ๊ะ เพื่อสุขภาพจ้า ปรุงรสให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึงนะคะใส่คนอไปครึ่งก้อนคนอไป อ่าเราปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สแล้วเราก็มาคลุกเคล้านะคะให้เข้ากันอีกนิดนึงนะจ๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็มาตัก ค่ะตักใส่จานเลยค่ะ ใส่จานเลยจ้า เตรียมจานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่จานใหญ่นะคะ นี่นะคะตักได้เลยจ้ะ จานนี้อร่อยนะคะ แซ่บๆอีหลีเลยค่ะ กินกับข้าวร้อนๆกินกับข้าวต้มก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ จะมีน้ำหน่อยนะคะผัดพริกผักบุ้งนะคะ เสร็จแล้วจ้าผัดพริกผักบุ้งเรานะคะ นี่นะคะร้อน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 เดี๋ยวขอ เอามือนี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดพริกผักบุ้งนะคะรสแซ่บๆนะคะน้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ